ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผม Mister Alone วันนี้เราอยู่เกม One Piece Treasure Cruise กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ quest อีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับของ quest ช็อปเปอร์แมนโดยจะมี quest ไหนบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ โดยแต่ละ quest นะครับผมจะลงรายละเอียด ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป โดย Quest ช็อปเปอร์แมนอันใหม่นะครับ จะอยู่ตรง Special นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น quest ช็อปเปอร์แมนอันใหม่นะครับ ที่มันเข้ามา โดยเมื่อเราเคลียร์ครบทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้ผลสายรุ้งนะครับ สิบ ผลอันนี้นะครับ เราก็มาเริ่มที่อันแรกกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ ให้เราเคลียร์ quest อีเวนต์ใดก็ได้นะครับ ครบ ห้า ครั้งเราก็จะได้ของรางวัลเป็นกุ้ง lobster นะครับ สาม ตัว อันต่อมานะครับ ให้เราเคลียร์ quest อีเวนต์ใดก็ได้นะครับ ให้ครบ สิบ ครั้งนะครับ เราจะได้สมุด Up Ability นะครับ สิบ อันนะครับ อันต่อมานะครับ ให้เราเคลียร์ quest อีเวนต์ใดก็ได้นะครับ ให้ครบ ยี่สิบ ครั้ง แล้วเราก็จะได้สมุด up level skill ไม้ตายนะครับ หนึ่ง อัน อันต่อมานะครับ อันนี้นะครับให้เราเคลียร์ quest อีเวนต์ใดก็ได้นะครับ ให้ครบ สามสิบ ครั้งเราก็จะได้สมุด up level skill ไม้ตายเช่นกันนะครับ หนึ่ง อัน โดย quest ทั้งหมดที่ผมว่ามานี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าทำกันยังไง โดยให้เพื่อนกดไปยังอีเวนต์นะครับ อันนี้นะครับ แล้วเรากดไปตรงอีเวนต์นะครับ เนี่ยนะครับ ให้เราเคลียร์ด่านพวกนี้นะครับ ด่านไหนก็ได้ บอสยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้ แล้วก็ที่เหลือตามนี้เลยครับ เพียงเคลียร์ครบ สามสิบ ครั้งนะครับ ก็จะปลดล็อกของรางวัลต่างๆ ที่ผมว่ามานะครับ อันต่อมานะครับ จะเป็นอีเวนต์นะครับ ที่ให้เราอัพเลเวล skill ไม้ตายนะครับ อันนี้เมื่อเราอัพเลเวล skill ไม้ตายนะครับ หนึ่งครั้ง เราก็ได้ของรางวัล lobster นะครับ สาม ตัว อันนี้นะครับ เมื่อเราอัพเลเวล skill ไม้ตาย สอง ครั้ง เราก็จะได้ cotton candy นะครับ บวก สามสิบ นะครับ หนึ่ง อัน อันต่อมานะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราอัพเลเวล skill ไม้ตายครบ สาม ครั้งนะครับ เราก็จะได้ขวด Training Drink นะครับ L นะครับ หนึ่ง อัน อันต่อมานะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราอัพเลเวล skill ไม้ตายครบ ห้า ครั้งนะครับ เราก็จะได้ธงนะครับ หนึ่ง อันนะครับ โดยทั้งหมดนี้ทำยังไงใช่ไหมครับ Special Level ก็เพียงเพื่อนๆนะครับ กดไปตรง Power Up นะครับ แล้วกดเลือกตัวละครที่ต้องการอัพเลเวล skill ไม้ตายนะครับ นี่นะครับ กดไปตรงคำว่า Special Level แล้วเพื่อนๆก็กดอัพได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนกดอัพสำเร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะผ่าน quest นะครับ อันต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมอัพครบสองครั้งนะครับ ผมก็จะได้ของรางวัลเป็น cotton candy นะครับ อันต่อมา อันต่อมาจะเป็น quest ที่ให้เราเก็บนะครับ อี เอ็กซ์ พี เมื่อเราเก็บครบตามที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้เมื่อเราได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ สองหมื่น เราก็จะได้ของรางวัลเป็นกุ้ง lobster สามตัวนะครับ เมื่อเราเก็บ อี เอ็กซ์ พี ครบ ห้าหมื่น นะครับ เราก็จะได้สมุด Up Ability สิบ อันนะครับ เมื่อเราเก็บครบ หนึ่งแสน เราก็จะได้นะครับ หินนะครับ สิบ อันนะครับ เมื่อเราเก็บครบ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เราก็จะได้ Training Link นะครับ L สาม อันนะครับ ก็อันนี้เพียงเพียงเพื่อนๆเล่นด่านต่างๆนะครับ ได้ เอ็กซ์ พี ครบตามที่จำนวนที่มันกำหนดนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วเมื่อปลดล็อกครบก็จะได้ของรางวัลเป็นผลสายรุ้งนะครับ สิบ ผล เพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ